สวัสดีครับผมนายวิรชาติสุนันท์ เรื่องสั้นที่ผมชอบคิดดีก็ได้บุญ แต่งโดยชมัยพรบางคมบางในวงเล็บแสงกระจ่างเรื่องนี้เป็นการเขียนจากความคิดสร้างสรรค์ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายที่จะบอกว่าทุกคนควรมีเหตุผล อธิบายการกระทำทุกอย่างในชีวิตแม้คนอื่นไม่เข้าใจแต่คนทำก็จะรู้เองว่าสบายใจหรือทุกข์ใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไกรลาภบุญสุข เรื่องสั้นที่ผมอ่านคือลูกผู้ชายตัวเกือบจริง แต่งโดยชมัยพรบางคมบาง ในวงเล็บแสงกระจ่าง ที่ผมชอบอ่านเรื่องนี้ เพราะเนื้อเรื่องอ่านเข้าใจง่าย สอนเด็กผู้ชายที่ทำผิดให้รู้จักยอมรับผิด ไม่ปัดความผิดให้คนอื่น ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวรัทยาแสนบุญ เรื่องสั้นที่อ่านคือเที่ยวท่าเรือ มาจากหนังสือ วิวิธภาษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่ชอบอ่านเพราะสามารถมองเห็นภาพท่าเรือโดยสารแถวชุมชนเราไม่มีท่าเรือทำให้รู้ว่าไม่ว่าเป็นทางบกหรือทางน้ำ การดำเนินชีวิตก็วุ่นวายเหมือนกัน ทำเลการค้าขายในน้ำก็มีเช่นกัน ขอบคุณค่ะ